แม่บัว ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แม่บัว พี่จัน
ไม่พบร่องรอยของพี่จันเลยว่ะ เขาว่าเราสองคนกลับเถอะ
ปากมึงนี่ ราวกับว่ามึงแช่งพี่จันให้ตาย
นี่ก็ตามมาทั้งวันไล่เผา ไม่พบร่องรอยของพี่จัน ป่านนี้เสือฆ่าไปกินละ
ไอ้ช่ำ ถ้ามึงมีความคิดเยี่ยงนี้ แล้วมึงจะตามกูมาหาพี่จันด้วยเหตุอันใด
มึงก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่ผา ว่ากูมาด้วยเหตุอันใด ถ้ากูฆ่ามึงตายไปเนี่ย แม่แดงก็ตกเป็นของกู
เอาสิ ฆ่ากูเลย หากกูตายไป มึงคิดหรือว่าแม่แดงจะรักมึง ยิ่งรู้ด้วยว่า กูกับมึงออกมาด้วยกันเพียงลำพัง หากกูตายไป ทุกคนต้องสงสัยมึงอยู่แล้ว
มึงอย่าคิดได้เผา ว่ากูไม่กล้า
มึงกล้า กูรู้ แต่มึงจะฆ่านักสู้ผู้ไร้ซึ่งอาวุธเยี่ยงนี้หรือ <laughs> ขี้ขลาดเกินไปกระมัง และที่สำคัญ ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายขี้ขลาดหรอกเว้ย ต้องเยี่ยงนี้สิถึงจักยุติธรรม ไม่กูก็มึง ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เฮ้า ช่ำ ไอ้แช่ม กูกับมึง มีสมควรจบกันเยี่ยงนี้ แต่มึงทำตัวเอง ทำไมวะ ทำไมมึงไม่ปล่อยกูกับแม่แดงไปวะ กองเพลิงนี่ แสดงว่า มีคนเคยพักแรมมาที่แห่งนี้ หรือว่าจะเป็นพี่จัน พี่จันยังมีชีวิตอยู่ณเพลานี้ ชีวิตของพี่จันสำคัญที่สุด เรื่องของกูกับมึงเอาไว้ทีหลัง กูจะไปตามหาพี่จัน พี่จัน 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 พี่จัน
ข้ารู้ว่าเองจะฆ่ามัน
ก็ไอ้พามันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของกู
อดเปรี้ยวไว้กินหวานเถิด เมื่อวันที่เองเป็นใหญ่ เองจะแยกผู้หญิงจากมัน หรือเองจะฆ่ามันก็ย่อมได้
โอ้ย ไอ้พาว ไอ้ชาติ
เพลานี้ เราต้องมั่นใจเสียก่อน ว่าออกจันยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่เพราะมันเป็นเสี้ยนหนามของเรา หากมันยังมีชีวิตอยู่ งานไส้ศึกของเจ้า จะยิ่งยากขึ้น
โอ้ยช้าๆสิ อุ้ย คุณ นี่เหรอ คนเพิ่งฟื้นตัว โอ๊ย ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเยอะแยะอะ คนเหล็กปะเนี่ยรอด้วย ไม่รอกันเลยอะ
เพียงแค่ข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะถึงเมืองละโวแล้ว
เพียง คุณกล้าใช้คำว่าเพียงกับการข้ามเขาหนึ่งลูกเนี่ยนะ ขอพักก่อนเถอะ
กระนั้น ข้าให้เจ้าพักได้5 บาท
แค่แป๊บเดียวเอง เราเดินกันมาทั้งวันแล้วนะ พักที่นี่ก่อนคืนนึงไม่ดีกว่าเหรอ
หากเจ้ามัวเสียเพลาที่นี่ ชักช้ามิทันการอาจเสียโอกาส เจ้าอยากติดอยู่ที่อยุธยาตลอดไปกระนั้นหรือ
คุณที่โกหกไม่เนียนเลยเนาะ หัดมีเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นว่างเหอะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม